สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์พฤกษานะครับ ลานพญาศรีนะครับสัตนราช จังหวัดนครพนมนะครับ เราก็จะมาเยี่ยมชมพญานาคอีกที่หนึ่งนะครับ ที่นี่ก็ใหญ่โตอยู่ไม่ธรรมดา นี่นะครับ เราก็จะผ่านซุ้มตรงนี้ไป นี่ครับ ออกมาก็จะเป็นนี่เลย แม่น้ำโขงครับ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับ ช่วงยามเย็นๆนิดนึง นี่ครับ กว้างใหญ่มาก ช่วงนี้กว้างมาก นี่เลยครับ บ้านฝั่งลาวนะครับ นี่ครับ นี่คือฝั่งลาวเลย บ้านเมืองเขาก็คล้ายๆกับไทยนะครับ มีวัด นี่ครับ มีวัดวารามนะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆ นี่นะครับ นี่คือวัดเขาครับ ต่อมาก็จะเป็นมีพญานาคอยู่ด้วยนะครับ นี่เขาสร้างประดิษฐานไว้ นี่พญานาคครับพ่นน้ำเลยครับ อลังการมาก ตรงนี้ เราก็จะไปดูกัน นี่ครับ พญานาคนะครับ นี่คือพญานาคนะครับ คนก็จะมากราบไหว้สักการะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากพญานาคนะครับ นี่นะครับ เขาจะมีการทำพิธีบวงสรวงนะครับ พญานาคนะครับที่นี่ ก็จะเป็นคล้ายๆกับหมู่บ้านกกอกอะแต่ที่นี่จะใหญ่โตกว่านะ เพราะว่า คนหลากหลายที่จะมา ทำพิธีนะครับ เพราะนี่มันในเมืองใหญ่นะครับ ก็เลยมีคน เยอะแยะ เวียนกันมานะครับทำพิธีบวงสรวงนะฮะ พญานาค นี่ครับ นี่พญานาคพ่นน้ำอยู่ตอนนี้ ก็ใหญ่โต นี่ครับ นี่ครับบายศรีสวยงามมากครับบายศรี ก็สวยงามมาก จัดมาสวยงามมาก นี่ครับ นี่นะครับ ฝนก็จะมีตกลงเม็ดนิดหน่อยนะตอนนี้ นี่ พญานาคพ่นน้ำมาก็ลงอ่าง ตรงนี้แล้วก็ จะมีการเครื่องดูดน้ำขึ้นไปข้างบนนะ นี่ครับ นี่คือ เทศบาลเมืองนครพนมนะครับ ลูกหลานพญาศรีสัตนาราช ผู้คนก็เยอะแยะอยู่นะ ชมบรรยากาศทั่วไปนะ นี่ประรำพิธีนะ นี่ครับ เนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับ นี่นะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ น้ำก็ไม่เยอะมากนะครับ ก็ยังนี่ครับ ริมตลิ่งนะ ก็จะมีคน ตกปลาบ้าง นี่นะ นี่นะครับ ขออภัยนะครับ ก็ฝั่งลาวนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ นี่ประดับด้วย พวกสับปะรดสีนะครับ ถ้าใครไม่ได้มาที่นี่ก็ถ้ามาที่นี่แล้วก็ ผมแนะนำให้มานมัสการนะครับ ที่ พญานาคนี่นะ ศักดิ์สิทธิ์จริง ขอบอกเลยครับ นี่ครับ เอามาเปลี่ยนบรรยากาศกันเนาะ อยู่กกอกนานๆก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ ว่ามาดูที่อื่นเขาบ้างว่าเขาเป็นยังไงกันคึกคักไหมอะไรไหม ของเราก็ดีอยู่แล้ว ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาดู ที่อื่นบ้างว่าเขา ทำกิจกรรมอะไรบ้างที่พญานาคนะครับ เขาก็บวงสรวงกันคล้ายๆ เราแต่ ของเขาไม่ค่อยมีนางรำนะครับ ทำแต่บวงสรวงแล้วก็ไหว้พวกผลไม้อะไรพวกนี้นะครับ ยังไม่เห็นนางรำมารำนะครับ ที่นี่นะครับ
Check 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 one two two ทดสอบ ทดสอบ check check one two two check one check check
เดี๋ยวขอออกจากตรงนี้ไปก่อนนะ เจริญนะครับ ที่นครพนมนี่เจริญ เจริญเลย
Check
เพราะเป็นเมือง
check
ชายแดนนะครับ
Check
ใช่ครับ ตรงนี้ก็คือด้านหลังพญานาคนะครับ ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับ เนี่ยจุดเช็คอินนะครับ เนี่ยสุขที่สุดนะครับนครพนม 20121นะครับ นี่ ก็จะมีผู้คนมาถ่ายรูปกันนะ นี่เลย นี่ครับ นี่ก็จะเป็นซานตาคลอสนะครับ รูปซานตาคลอสกับกวาง คลิปนี้ก็ขอ จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ FC ครับ กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ